มาถึงแล้วนะคะวันนี้
แล้วก็ ยินดีนะครับเข้าสู่บริเวณงานถนนคนเดินนะครับเพื่อตู้เศรษฐกิจนะครับ เขตบางกะปิซอย 7 คลองจันทร์นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมทุกๆวันนะครับไม่ว่าจะเป็นคูปองเราก็แจกฟรีนะครับก็รอแต่ผู้เดียวนะครับถ้าพี่น้องที่หลั่งไหลกันมาแล้วนะครับก็ เดินแบบตามใจชอบนะครับสินค้า ราคาถูกอาหารอร่อยนะครับอยู่ที่ถนนคนเดินเอง นะครับการออกการ ไหลกันมาฟรีนะครับ แล้วนะครับทุกท่านเลย วันนี้ก็เป็นคืนสอง นะครับแล้วก็ บริการนะครับจากธนาคารออมสินก็ดีนะครับหรือจะเป็นบริษัท ยามาฮ่า ก็มาอยู่ด้านหน้านะครับปรึกษาได้เลยนะครับไม่ว่าจะซื้อเงินผ่อนหรือเงินสดนะครับโปรโมชั่นอย่างดีนะครับบริษัทยามาฮ่า แล้วก็ธนาคารออมสินบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้น นะครับบัตรประชาชนใบเดียว มีสิทธิ์ลุ้นโชคนะครับเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นนะครับมีสิทธิ์ลุ้นโชคสองอย่างเลยสอยดาวจากไทย นะครับก็ลองไปปรึกษานะครับจากเจ้าหน้าที่จากธนาคารออมสินด้วย
แก้วขนาดไหน
เอา
เอา40แล้วกัน ภูเขาไฟป่ะครับ ภูเขาไฟตักเอง
ขอบคุณค่ะ เอาหลอด
อันนี้ก็ยังชั่วอันนี้เพลงดังมาก
เอาไว้กินได้เลยนะครับกุ้งแช่น้ำปลานะครับกุ้งแช่น้ำปลาทำไว้กินกันก่อนนะครับ นั่งเลยครับ ตัวเลย ต้องขอบคุณนะครับกุ้งแช่น้ำปลา
ไก่ตะไคร้อย่างน่ากินวันเนี้ย
แช่น้ำปลาโดยสารไม่แพงด้วยนะครับ
ไม้ 10 บาท ไก่ตะไคร้
ไม่ว่ากันนะครับขอให้ได้กิน ด้านหน้ามาเราก็ลงซ้ายลงขวาได้นะครับ ค้าราคาถูกครับตลอดครับไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาครับด้านซ้ายก็จะเป็นเวทีจากโรงเรียนนะครับ ใกล้ๆโรงเรียนนี่เองนะครับก็เป็นเบื้องหลังตรงข้ามนะครับ โชว์ความสามารถการแสดง บท
แล้วก็มีอาหารกินเล่นของคนชิคๆนะคะ
นะครับ นะครับก็อยู่ด้านซ้ายมือเป็นเวทีเล็กๆเพียงคิวเราก็ชมฟรีนะครับจากโรงเรียน นะครับเราก็ชมฟรีเหมือนเดิม นะครับด้านขวาก็จะเป็นทางด้านสวนสนุกนะครับสวนสนุก เรือล่องหนชาวสวรรค์
หมูอ๋อไดฟูกุ
นะครับม้าหมุนหรือจะเป็น
ฮะ
ไดฟูกุ
รถไฟนะครับก็ดูโซน
อร่อยเหรอ
ก็เป็นประเภทเครื่องเล่น
เป็นยังไงอะไร
ของน้องๆหนูๆ
ไดฟูกุ
ที่ชอบ นะ กินได้เลยนะครับกุ้งแช่น้ำปลากินได้เลยนะครับไม่ต้องอายไม่ต้องเขินนะครับกินได้เลยไม่รู้ไม่ว่าขอให้ได้กินนะครับกุ้งตัวใหญ่ๆสดๆเลย ครับเป็นกุ้งแช่น้ำปลา นะครับเป็นอาหารที่ว่างๆนะครับอยู่ด้านหน้าเลยประเภทส้มตำนะครับตำไข่เค็มตำไข่เค็มนะครับหรือจะตำซั่วตำมั่วนะครับไก่ย่างข้าวเหนียวย่างข้าวเหนียวนะครับบริการท่านอยู่ด้านหน้าเลยนะครับก็เป็น ประเภท
มีไก่บาร์บีคิว
ปิ้งย่างนะครับ
บาร์บีคิว
ด้วยมีผงชีส
ส้มตำอยู่ด้านหน้านะครับแล้วจะเป็นปลาหมึก
มีหม่าล่า
บาร์บีคิวไง
ย่าง นะครับแล้วก็เป็นไส้กรอก แล้วก็ไส้กรอกนะครับไส้กรอกทอดไส้กรอกย่างอยู่ด้านหน้าเลยอยู่ใกล้ๆกา
อันนี้ทีเด็ดยำ
มาถึงร้านทีเด็ดยำ
หมึกย่างนะครับ รสเปรี้ยว รอบนะครับว่าจะเป็นไม่เปรี้ยวหรือเปรี้ยวนะครับก็ลองซื้อกันดูนะครับเป็นอาหารชิลๆนะครับทานไปเดินไปก็ยังได้เลย นะครับก็บอกแล้วว่าที่ถนนคนเดิน นะครับเขตบางกะปิซอย 7 คลองใหญ่ นะครับการจัดงานครั้งนี้ท่านใหญ่มาก
โอ้ยำแซลมอน
ใหญ่มากแล้วก็เป็นสถานที่กว้างด้วย
กินแซลมอน
แต่ก็คือนะครับท่านผอ.เขต
แม่ใจยัง
ดูทุกฝ่ายเลย
ยำ
นะครับที่
กุ้งแช่น้ำปลานะคะ
นัด
ก็มีปูค่ะ
นะครับ
ร้านขนมก็มีนะคะเนี่ย ยำหอยนางรม
นะครับ
นี่ไงตักบุฟเฟ่ไหม บุฟเฟ่ผลไม้39 บาท อร่อยนะคะลูกค้าการันตี มีส้มโอไอ้นี่ด้วย ยำส้มโอ
ได้ยัง
ขนมน่ารักน่ารัก
อ๋อไอ้ที่
ที่กินแล้วออกมาเป็นไอน้ำแข็ง
หมดไฟ
โอ้
ยำเยอะจังเลยยำนี่น่ากิน
ยำเยอะมากที่นี่ ยำไหลบัวยำข้าวโพดยำกุ้งสดยำไข่ปลาหมึก นี่นะคะ ยำมะม่วง
นะครับ เรามาศึกษาจากเจ้าหน้าที่ ธนาคารออมสินเอานะครับว่าต้องใช้อะไรบ้าง แต่ใช้บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นไม่ต้องเสียเงินเสียทอง
เศรษฐี มินตรา
ทำไว้เลย
หมึกสดย่างนะคะ
ทำกันเยอะๆนะครับจากธนาคารออมสิน
ลูกชิ้นก็มีหลายร้านเลย
อยู่ที่ บริเวณถนนคนเดินนะครับบางกะปิ
อ๋อเมื่อกี้ลองเหรออ๋อครับถ้าลองแล้วมันถ้าเด็กคนนี้ดอกเดียว20 บาท กิโลไหมกิโลไหมกิโลไหมดอกเดียว20 บาทพอ ใหญ่ โอ้โห สาม
อย่าลืมนะครับ
นมสด
รอ
ข้าวเกรียบว่าวนะครับข้าวเกรียบว่าวนะครับก็เป็น อาหารขนมโบราณ ก็จะเป็นไอติมปั่นนะครับต้องโยกตรงโยกซ้ายโยกขวานะครับเดี๋ยวมันแข็งไอติมปั่น แล้วก็ไอติมไก่ไอติมทอด
เชิญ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 
ขนม อย่างน่ารักอ่ะ
ละตัว
มีเกมปลาแก้วก็มี
หนูเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเหยียบของเล่นลูก ปลาไม่ปักดอกละตัวค่ะดอกเดียวได้เลยแจกตัวใหญ่นะคะ ดอกละตัวดอกละตัว ไม่ได้ค่ะมันไม่ทน มันไม่ทนค่ะต้องให้ทนแผ่นโฟมนะคะ จ้าเอามา
เท่ากันนี่
ถนนคนเดิน
ไม่มีเขตนะคะยืนติดเชือกตุ๊กตาด้านในค่ะแวะก่อนแวะก่อนแล้ว
โอ้ร้านนี้สีสัน color
พอละ
มาได้แล้วได้ค่ะแวะมาก่อนก่อนได้นะคะ
อร่อยทุกร้านเลย
3 ดอก 20ค่ะ3 ดอก 20 บาทเลย แตกแล้วเลือกค่ะแตกแล้วเลือกเลย
ไม่ได้ตัวเล็กไปเลยเหรอ เนี่ยครับเป็นบิงโกง่ายสุดแล้วใบละ20 บาท3ใบ50 10ใบ100นี่นะคะบิงโก
วันก็ดีกว่า
ลูกสาววันนั้น
เนี่ยค่ะบิงโก ใครไม่เคยเล่นมาเล่นได้บิงโกก็จะมีเลือกเป็นใบๆเนาะแล้วก็มีอันนี้ให้เป็นที่วางเหมือนหมากฮอต แต่มันคือบิงโก ไม่มีลูกชิ้นสาหร่ายอ่ะโอ้นี่
มันเป็นไส้อะไร ไส้ไก่
พริกหยวกยัดไส้หมู ซอสไส้บาร์บีคิว
รอบนี้การไปจากเบอร์พร้อมเรียบร้อยไป
มีกระต่ายด้วย
แก้ว20เขาให้อาหารกระต่าย
นะครับแต่เราฉายรวบเลย2เรื่องทุกค่ำคืนนะครับท่านที่สะสม ของเก่านะครับโดยเฉพาะโปสเตอร์ นะครับหน้ากากอินทรีแดงซื้อได้เลยไม่แพงด้วยอยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับ หลั่งไหลกันมาเยอะ น้ำเลย เข้าเดินออกข้างนอกก็เข้านะครับ
ที่มาช่วยงาน
ข้างในก็จะเข้า
วันนี้
แล้วก็ ที่ดูแลรถด้วย ครับ
เป็นทางผ่าน รักเป็นชาติโอ้ยไป พี่คิดรักจริง ไม่คิดทิ้ง